โอ้ยมันร้อนอะ รถเนี่ยมันจะเป็นเตาอบแบบจริงๆจังๆได้หรือเปล่า เดี๋ยวผมจะมาทำไข่กระทะดูนะดูซิว่ารถเนี่ยมันจะทำไข่กระทะได้ไหมอย่างแรกเลยผมใช้เนื้อหมูเป็นหมูสับต้องหมักหมูสับด้วยผงปรุงรสนิดนึง ตอกไข่ใส่ลงไป เพิ่มความน่ากินด้วยนี่แล้วกันเห็ดเข็มทอง มีอยู่2เมนูนะอันนี้เป็นแบบไข่กระทะนะวัตถุดิบที่ผมใส่ก็เป็นหมูผงปรุงรสแล้วก็เห็ดแล้วก็ไข่ส่วนอันนี้คือของมันเหลือแล้ว ก็เป็น หมูบดเอามาทำเป็นแผ่นๆแล้วก็ใส่เห็ดเข้าไปทีนี้ก็มาถึงขั้นตอนที่ผมจะเอาพวกนี้มาพันใส่ฟอยล์ให้มันแบบ ไม่มีจุดที่รั่วไหลเนาะ เพราะถ้ามันรั่วนี่คือรถพังแน่เลยไม่ได้ไม่ได้ เสร็จแล้วอันนี้มันก็เป็นหมูที่เหมือนกับหมูแฮมเบอร์เกอร์นะส่วนนี้เป็นไข่กระทะ และนี่นะครับเราก็ได้มาแล้วนะ2เมนูก็คือไข่กระทะกับอีกอันนึงคือหมูที่เหมือนจะเป็นแผ่นเหมือนแฮมเบอร์เกอร์อะไรเงี้ย เดี๋ยวจะลองมาใส่ในรถเลยว่า รถจะเป็นเตาอบได้หรือเปล่านะต้องหาที่วางแบบดีๆหน่อยนะ ไม่รู้ว่าจะวางตรงไหนได้บ้างเนี่ย ครับ อะไรนะ อ๋อนี่เป็นอาหารครับ จะถ่ายคลิปลง YouTube <laughs> ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว ถ้าตำรวจเรียกแล้วแบบ ขอเปิดกระโปรงนี่จะว่าไง เปิดมาดูนี่แบบโอ้ยยาเสพติดแน่นอน ต้องบอกไม่ใช่ไม่ใช่พี่เป็นอาหารครับ
เปิดมาแล้วหอมเลย
<laughs> น่าจะได้นะ อันนี้น่าจะแน่นพอแล้วเดี๋ยวลองดูเดี๋ยวดูก่อนว่าปิดได้หรือเปล่า ได้อยู่มีพื้นที่ว่างอยู่ เดี๋ยวเราดูว่าเราขับรถไปหัวหินเนี่ยจากนี่ไปหัวหินน่าจะ200หรือ300กิโลใช่ไหม ดูว่าอาหารมันจะสุกหรือเปล่า โอเคเดี๋ยวไปกันเลยดีกว่าไป เดี๋ยวดูนะว่าเราขับรถไปหัวหินเนี่ยระยะทางประมาณ200กิโลเนี่ย ไอ้กับข้าวข้างหน้าเนี่ยพวกเราทำอะไรไว้นะไข่กระทะกับหมูแฮมเบอร์เกอร์ใช่ไหม ไอ้พวกนี้มันจะสุกหรือเปล่าดูนะว่าระยะทาง200กิโลเนี่ย จะทำให้ รถเป็นเตาอบแบบจริงๆจังๆได้หรือเปล่านะ เดี๋ยวมาดูกันเลย นี่ขับมา ได้ประมาณครึ่งทางแล้วตอนนี้เหลืออีกประมาณไม่ถึง100 กิโลก็ถึงหัวหินละหัวหินใช่ไหมที่เราไป
ใช่
อีกไม่ถึง100 กิโลก็ถึงหัวหินแล้วเนี่ยเมื่อกี้จอดแวะปั๊มอยากจะลองเช็คของดูหน่อยแต่ว่าในปั๊มมันก็ดันคนเยอะอีกไม่กล้าเปิดออกมากลัวแบบว่าเปิดมาปุ๊บ คนเห็นแล้วคนจะเข้าใจผิดโทรแจ้งตำรวจอีกนึกว่าเป็นยาเสพติดเลยเนี่ยโอ้โห
อีก 400 เมตร
ตั้งแต่ที
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนห่มายเลข 4
ตอนจะออกรถมาแล้วก็มีคนถามว่าแบบน้องทำอะไรอ่ะ ไอเรานี่ก็คิดว่าถ้าตำรวจเห็นนี่ แย่แน่ ต้องโดนจับก่อนแน่เลยไม่ทันตำรวจคงไม่ถามนะจับก่อนเลยเห็นปุ๊บยาเสพติดแน่นอนในหัวเขาคิดเนี่ย
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลข 4
แต่เปิดมาออกมาขอกินด้วยเลย
<laughs> อันนี้ก็ไม่รู้ว่าจะสุกหรือเปล่าเนาะ มันอาจจะสุกนะคิดว่าน่าจะสุกนะเพราะในรถ ห้องเครื่องมันก็ร้อนอยู่เนาะ แต่อาจจะไหม้หรือเปล่านี่ก็อีกเรื่องนึง
เดินทางต่อไปบนถนนหมายเลข
เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีตอนที่
4 อีก 6.6 กิโลเมตร
ถึงที่พักแล้วกันนะค่อยเปิดออกมาอีกทีตอนนั้นเลยแล้วกัน ในที่สุดก็มาถึงที่ โรงแรมที่เราพักแล้วเนาะอันนี้ก็ เวลาก็ล่วงไป นานพอสมควรเหมือนกัน ระหว่างที่เราทำการเช็คอินอะไรกันอยู่แล้วเดี๋ยวนี้ มาเอาของกัน โอ้ยมันร้อนอ่ะ โอ้ยร้อนอย่างนี้จับกับมือไม่ได้แน่เลยแต่เดี๋ยวแกะเชือกก่อน
ทิชชู่ไง
โอ้ได้อยู่ได้อยู่ ร้อนร้อนหวังว่ากล่องคงไม่ละลายแล้วกัน
ดูเครื่องยนต์ มีคราบดำเลอะแก้ม คราบดำเลอะแก้ม
จริงเหรอ
เครื่องยนต์
<laughs>
ได้กลิ่นอะไรไม่ไหม้ไหมอะ
ไม่นะไม่ไหม้
บอกว่าไม่ไหม้
ไม่ไหม้ไงก็คือมันไม่ไหม้เข้าใจปะ
อืม
ไม่ไหม้อ่ะ ไม่ไหม้นะ
อืม
รู้เรื่องไหมเนี่ย
รู้
มาแล้วมาแล้วเนี่ยตอนนี้เราเข้ามาในห้องแล้วนะทีนี้จะได้รู้กันสักทีว่า รถเนี่ยเป็นเตาอบแบบจริงๆจังๆอ่ะได้ไหม นี่เลยนะจำได้ไหมอันนี้เมนูหมูเบอร์เกอร์ใช่ไหม เฮ้ยได้กลิ่นเหรอ ได้กลิ่นได้กลิ่นหอมหอม คิดว่าได้นะคิดว่าน่าจะได้ตัวนี้เป็น ไข่กระทะ กลิ่นออกไหม อันนี้กลิ่นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ แต่ร้อนมากเลยตากล้องลองเอามือจับไหม จับด้านล่างด้านล่างแบบร้อนอยู่นะ แต่ด้านบนจะไม่ค่อยเท่าไหร่
อืม
ร้อนมากเลยเนี่ยอันนี้ เดี๋ยวเริ่มแกะจากอันนี้ก่อนแล้วกันตัวไข่กระทะเนี่ย พร้อมไหมพร้อมไหมดูดิ เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรอะ
ไข่ตุ๋น มันสุกไหมอะดูสีที่กิน
สุก สุกเลย อันนี้บอกเลยหมูสุกเลยแต่ที่เห็นแดงๆเนี่ยคือมันคือผงไอตัว ผงปรุงรสอะผงปรุงรสที่ผมใส่เข้าไปมันเรียกอะไรนะ
สไปซี่
ผงสไปซี่เนี่ยที่ทำให้มันแดงๆแต่นี่คือหมูสุกเลย กินได้ อร่อยจริงๆได้อยู่นะถ้ามีน้ำจิ้มนี่เด็ดเลย อาจจะดูไม่ค่อยน่ากินเท่าไหร่นะแต่มันกินได้หมูก็สุกแล้วก็ไข่ก็สุกด้วย มีหมูมีไข่มีเห็ดเข็มทองใช้ได้ใช้ได้ เลอะเลย เดี๋ยวมาดูอันที่สองดีกว่านะ หมูแฮมเบอร์เกอร์ จริงๆมันคือหมูสับแล้วเอามาคลุกกับผงปรุงรสแล้วก็แม็กกี้เท่านั้นเอง เดี๋ยวดูดิว่าเป็นไงบ้าง
เหมือนห่อหมกเลยอะ
<laughs> ดูลักษณะแล้วเหมือนห่อหมกเหมือนกันนะ หลายชั้นจัง อ๋ออันนี้ ดูนี่ดูนี่ดิ เป็นหมูแฮมเบอร์เกอร์ปะ กลิ่นก็พอใช้ได้ สีมันสุกนะมันสุกผมไม่รู้ว่าในกล้องสีจะออกมาประมาณไหนแต่ว่าจริงๆแล้วคือมันสุกนะถ้าเกิดว่าเห็นว่าตรงไหนแดงๆอ่ะ เห็นว่าตรงไหนแดงๆไม่ใช่ว่ามันไม่สุกนะแต่ว่ามันคือผงสไปซี่ที่เราใส่เข้าไปใช่ แล้วดูข้างใน นี่สุกนะเนี่ยแดงๆนี่ไม่ใช่ว่าไม่สุกนะมันคือผงสไปซี่นะ
โชว์นะโชว์ข้างใน พิซซ่าปะเนี่ย
<laughs> พอทำอย่างนี้แล้วมันเหมือนพายปะ
อืมเหมือน
ใช่ไหมเหมือนพายปะ ลองดู ใช้ได้หมูมันสุกแล้วจริงๆทุกคน ลองคำหนึ่ง เป็นไงเป็นไง
เค็มหมูอ่ะปรุงเค็มไปนะ
<laughs> เฮ้ยแต่มันสุกแล้วนี่
อืมแต่สุกแล้ว
สุกแล้วผมก็ได้มาสองอย่างนะก็คือไอหมูเนี่ยหมูอะไรนะหมูแฮมเบอร์เกอร์กับ อันนี้จะเรียกว่าอะไรเดีย ไข่เละไหม
ไข่ตุ๋นไข่ตุ๋น
<laughs> เรียกว่าไข่ตุ๋นแล้วกันทีแรกกะจะทำเป็นเหมือนไข่กระทะอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่พอทำปุ๊บ มันออกมาเป็นไข่ตุ๋นเละๆเอาละครับเป็นไงบ้างกับคลิปนี้ถ้าเกิดว่าคุณชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย